เบื่อเช้าวันจันทร์ชะมัด อรุณสวัสดิ์นะคะ น้องคนดูอาซ้อคิดถึงน้องคนดูจังเลย คนดูคิดถึงอาซ้อไหมคะ น้องคนดูรู้สึกตลกไหมคะกับคำพูดนี้ น้องคนดูรู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่ความคิดของอาซ้อใช่ค่ะ มันเป็นความคิดของสาวน้อยคนหนึ่งเจ้าของเสียงนี้นะคะ
สวัสดีนะคุณดูคุณย่า หนูเจ้าชาบูเองนะ
ก็อย่างที่ได้ยินนั่นแหละค่ะ เสียงเจ้าชาบูนะคะ เจ้าชาบูเป็นหลานของอาซ้อในเกม เนื่องจากว่าเจ้าชาบูเนี่ยเป็นลูกของสเตฟาน สเตฟานเป็นลูกชายอาซ้อ เจ้าชาบูก็เลยเป็นหลานอาซ้อ อาซ้อก็เลยเป็นย่าเจ้าชาบูนะคะ เรื่องของเรื่องพักหลังมานี้อาซ้อเจอคอมเมนต์ที่ไม่ใช่ ด้านบวกสักเท่าไหร่นะคะ หลายๆคอมเมนต์มันจะค่อนข้างเป็นพลังงานลบอ่านแล้วรู้สึกแย่นะคะ พักหลังก็เลยรู้สึกว่าหลุดโฟกัสทำอะไรไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่เหมือนคลิปไม่ค่อยสนุก ชาบูมันก็เลยบ่นเอานะคะ ชาบูมันบอกว่ามันเป็นห่วง มันอยากให้ทำคลิปสนุกสนุกตลกตลกเหมือนเดิม ไม่อยากให้หลุดโฟกัส อยากเห็นสดใสสดใสอาซ้อเองก็ต้องขอโทษทั้งน้องคนดูแล้วก็ทุกคนที่เป็นห่วงรวมถึงเจ้าชาบูด้วยนะคะอาซ้อเครียดกับหลายๆอย่างมากเกินไปทำให้โฟกัสความสนุกสนานมันหายไปอาซ้อสัญญาค่ะว่าเดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ ก็จะพยายามทำคลิปที่สดใสสนุกตลก ให้น้องคนดูได้ดูกันเหมือนเดิมยังไงก็ฝากโหวตเราสองคนด้วยนะคะ